ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว <laughs> ในชีวิตอะ <laughs> ดีใจมากเลย สภาวะทางการเดินของคุณยังดีนะคุณรักษาไว้ดีเลย มันยิ่งกว่าเงินทองนี่อีกแต่ถ้าคุณเดินไม่ได้ คุณมีเงินมีทอง คุณก็เดินไม่ได้ แต่ถ้าคุณเดินได้ คุณยังสามารถหาเงินทองและประสบการณ์ตรงนั้นได้อีกเยอะคุณรักษาไว้ให้ดี และคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมก็ได้
ไม่ได้ทำเคสยากๆขนาดนี้มานานมากแล้วแข็งมากนะเหยียดไม่ออกนะครับ อยู่ในท่าติดงอตั้ง100 องศานะครับ เราต้องค่อยๆบรรจงทำตั้งแต่วางแผนจะตัดกระดูกตรงไหนวางกระดูกตรงไหนบ้างจะยืดเอ็นตรงไหนเพื่อไม่ให้อันตรายต่อหลอดเลือดแล้วก็เส้นประสาทนะครับแล้วรวมทั้งถึงเรื่องของทำให้จุดเกิดสมดุลของข้อวางตำแหน่งของข้อให้ดี เพื่อให้กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อเนี่ยอยู่ในจุดที่พอดีพอเหมาะพอควรที่สุด ไม่ว่าอะไรที่ยากๆนะครับ ความยากก็คือความเป็นไปได้ และสามารถร่วมแรงร่วมใจจนเราชนะความยากนั้นได้ ด้วยความเป็นไปได้แล้วเราก็จะ ภาคภูมิและแข็งแกร่งขึ้นทุกๆครั้งนะครับ